สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ AonglyTV นะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม ARK PS5 นะครับผมโอ้โหพักกันหน่อยนะครับผมสำหรับ ARK Mobile โหมด Hardcore Brutal นะครับผมปวดหัวมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราไปฟาร์มวิวกันมาแล้วนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิป ARK มือถือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเล่น ARK PS5 กันหน่อยครับคิดถึงนะครับผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับโอเคมาเดี๋ยวสำหรับวันนี้เรามาเล่นใน map Crystal Isle นะครับผม Crystal Isle นั่นแหละนะฮะนี่ ก็โอ้โหภาพสวยเป็นฟินเลยนะครับผมนะแสบตาแน่นอนนะครับผมตาแตกเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาใช้คำสั่ง force tame กันอีกเช่นเคยนะครับผมในการจับสัตว์มาเล่นกันนะครับผมนะเออมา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 นี่นี่โอเขียนผิดครับ force tame F O R นะครับผม C E แล้วก็ T A M E นะครับโอเค นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็กด admin command นะครับผมโอเค อ่านี่นะครับผมโอ้เดี๋ยวสำหรับวันนี้เรามาจับงูตัวเล็กกันหน่อยดีกว่านะครับไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่านะโอเคนี่กด tame ไปแล้วนะครับผม admin command เรียบร้อยนะครับผมสัตว์ตัวนี้ก็เป็นของเราแล้วนะครับไม่รู้ขี่ได้หรือเปล่า โอ้ เสียใจด้วยนะครับเราขี่งูตัวเล็กนี่ไม่ได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปหางูตัวใหญ่กันหน่อยครับผมซึ่งแบบนี้ก็จะมีงูแบบโอ้โหเหมือนพญานาคเลยนะครับผมตัวโคตรใหญ่นะครับผมนะให้งูไอ้เล็กนี่ตามมาก่อนดีกว่าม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 าอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหยังไม่ตามมาเลย อย่าบอกนะพวกมึงจะฉกกันเองกูว่าแล้วนะครับผมพอเป็นพวกกูมึงก็ตีกับตัวป่าเฉยเลยนะครับแม่ง คือเอาเข้าไปตีเข้าไป จะได้มีเนื้อเอาเอาเอากูไม่เกี่ยวนะเว้ยเอา เอา ไอ้นี่กวนแล้วนะนี่ไปไปเออเป็นเนื้อให้ไอ้น้องนี่ สแต็กสแต็กเข้าไปเออดีมาก โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหางูตัวใหญ่กันหน่อย มามา เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดนี้แล้วกันครับผมจะได้แบบภาพสวยๆนะครับโอ้โหโคตรสยองเลยนะครับผมนะไม่น่าเชื่อว่างูตัวนี้จะเป็นเพื่อนผมนะครับโคตรแปลกประหลาด เอาละไอ้น้องตามมาเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปหางูตัวโหด ไอ้งูเนี่ยมันจะฝังดินอยู่นะครับผมมันมุดดินได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เออโคตรแปลกประหลาดนะครับผม ป่านี้ก็จะเป็นแบบว่าป่าแดงๆนะครับเหมือนโดนไฟเผานะครับผมดูจากไม้นะครับ นี่ไม้อันนี้เราก็สามารถต่อยไปแล้วครับเราจะได้ถ่านนะครับผม อ่าเราจะได้ไม้เป็นถ่านมาด้วย ซึ่ง มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะครับผมนะ แบบไม้ที่มันไหม้แล้วมันยังมีชีวิตอยู่ได้ไงนะครับผมนี่ ก็จะได้มาเป็นถ่านอย่างนี้นะครับสภาพแวดล้อมแถวนี้ก็ ข้างล่างพื้นล่างก็จะเป็นภูเขาไฟแน่นอนนะครับผม เออ อุ้ยตกใจงูตัวเองนะครับ แล้วก็นี่นี่นี่นะครับผมโอ้ยมาแล้วนะครับแม่งโหดไอ้โหดนั่นน่ะเห็นปะล่ะ อุ้ยมันพ่นฟิตมันพ่น <laughs> มันพ่นพิษได้ด้วยนะครับผมมันเลื้อยมาแล้ว ทุกคนนี่ตัวโคตรใหญ่อย่าเพิ่งไปฉกกันใจเย็นๆ เออเทมาก่อน เรียบร้อยนะครับผมนะเป็นเด็กกระโปรงเราแล้วนะครับ นี่ขี่ได้ด้วยนะผมเป็นงูตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่มุมก็มุมกล้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอดู โอ้โห คนกับงูนี่คนละเรื่องเลยนะครับ นี่พอเทียบกับไอตัวข้างหลังนี่เล็กมากเลยนะครับผม โอเค เราจะให้มันฉกไอตัวเล็กนี่ก่อนได้ไหม skill ก็ กด แอล สองเนี่ยมันจะพ่นไฟเป็นสีเขียวๆนะครับ เออ นี่นะครับผมพ่นไฟเป็นสีเขียวนี่พ่นใส่ไอหมูแม่งเลย อ๋อพอเราพ่นไปแล้วครับมันจะทำให้สัตว์กินพืชนะครับผมมาตีเราหรือเปล่า แต่ว่าผมมองไม่เห็นแล้วนะครับว่ามันอยู่ไหน ไอ้งูผมอยู่ไหนวะ ไอ้งูผมไปไล่หมูเหรอ เดี๋ยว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 งูผมไปไล่กัดกาลิบิมัสนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอปรับกลับมาก่อน นั่นไงมันไปไล่กาลิบิมัสจริงๆด้วยนะครับ กด stop ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย passive passive มานี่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  มานี่ก่อนไอ้งูนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอางูนะครับผมมา fight กันกับไอ้งูใหญ่ตัวนี้หน่อยครับไอ้งูเล็กตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับผม นี่เดี๋ยวปรับเป็นมุมมองนี้โอ้โห ดูครับผม detail เจ้างูตัวนี้นะครับ โคตรอลังการเลยนะครับผม ซึ่งเราก็จะ up damage ในเขานะครับคนละห้าแล้วกันนะครับผมแปลว่า แบบว่าโหดๆเลยนะครับผม มา up ขึ้นให้เลยคนละห้าอย่าง เอาเลือดไปห้านะครับผมค่าพลังก็จะเวอร์เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมโอเค แล้วก็ถ้าไม่มีเนื้อเนี่ยเขาก็จะมีฮิวนะครับ แล้วก็ stamina ไป หนึ่งอันแล้วกันเพราะว่าเรา up มาเยอะมากเป็นล้านเลยนะครับผมส่วน damage นี่สำคัญนะครับเราจะ up มา เอ่อห้าแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมโอเค speed นี่ผมจะไม่ up ให้เขานะครับเพราะเขาไวอยู่นะครับผม ถ้าเวลาเขาเลื้อยไวเนี่ยมันจะดูแปลกๆนะครับ โอเคเนี่ย พอกดวิ่งมันก็เลื้อยไวนะครับผมเลื้อยไวมาก นี่เอาเนื้อมากินก่อนโอเค ส่วนในงูตัวนั้น แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับผม อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเราอัพให้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปอัพให้ตัวนั้นกัน แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ต้นไม้นี้หรือเปล่า ป่านี้มันทำให้ผมงงไปหมดเลยนะครับมันเหมือนกันหมดเลยนะฮะ โอ้โห ไอ้งูผมไปไหนวะเนี่ยนะครับ อืมอ๋อนี่ไงนี่ไงนะครับผมแทบจะมองไม่เห็นเลย เออมาไอ้งูตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะ <laughs> ดูหน้ามัน มาฮะ อัพกัน โอ้ย speed มันเท่ากันเลยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันเลยอ่ะอัพ damage ไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็ stamina หนึ่งแล้วก็เลือดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เรียบร้อยนะครับรอมันฮิวแต่ว่านะครับผม มันไม่ฮิวนะครับ เพราะว่าไอ้งูตัวนี้มันกินไข่นะครับผมเวรแล้วนะครับผม ตายแล้วนะครับกูจะไปหาไข่มาจากไหนวะเนี่ยนะครับถ้าจะพิมพ์เสกของมันก็นานเกินนะฮะ โอ้ โอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอางูไอ้ตัวนี้นะครับไป วี เอส กับตัวอื่นดีกว่ามา เดี๋ยวถ้าเจอที่ไหนแล้วก็นะ ลุยเลย เราจะงูตัวนี้ไปนะครับ ไปสู้กับกาลิมิมัสเหรอ <laughs> เฮ้ยโอเคเฮ้ยนั่นไงเจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับผมสำหรับไอ้งูตัวนี้นะครับจะสู้กับ alpha raptor ได้หรือเปล่า มา ถ้าเป็น alpha raptor ป่าอย่างนี้นะครับ มันก็คงสู้ได้แน่นอนครับงูนะแต่ว่า เราจะทำการ tame ไอ้ raptor alpha ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ up level ให้มันแล้วกัน โอเคได้ไหม ได้ไหมเนี่ย นี่ admin command ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวลองดู เรียบร้อยนะผมได้แล้วผม alpha raptor ตัวนี้แล้วผมก็จะอัพให้เขาทีละห้านะครับ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า stamina หนึ่ง ก็ เอ่อเลเวลไม่ใช่ damage ไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค speed ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันนะครับผมนะ นี่สำหรับการจะฮิวมันก็ เก็บเนื้อมาครับผมให้เราเก็บเนื้อมา ไอ้เนี่ยมันเก็บเนื้อเองไม่ได้นะครับผมสำหรับ raptor เราต้องเอาเนื้อยัดให้มันแทนนี่อย่างนี้นะครับผม อ่าเรียบร้อย ทีนี้มันก็จะฮิวเลือดขึ้นมานะครับ ให้มันกินเนื้อเข้าไป นี่นี่นี่กินเนื้อเข้าไปน้องจะได้ฮิวเลือดเยอะๆนี่เราสามารถขี่ได้ด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวเราไปที่โล่งๆกันหน่อยเพื่อที่จะบวกกัน อัพค่าพลังมาแล้วเว้ย ดูเลือด raptor นะครับเลือด raptor ตอนนี้เต็มแล้วนะครับผมก็ประมาณ เก้าแสนเลยละมั้งนะครับ มาจอด raptor ไว้ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจะเสียไอ้งูแล้วกันนะครับผมนะ นี่เราจะ unclaim มันเลย unclaim มันเลยนะครับ โอเค raptor เนี่ย damage เก้าสิบสามนะครับผมนะส่วนไอ้งูเราไม่รู้เท่าไหร่นะครับ อ่าเรา unclaim ไปแล้วแต่เราไปเอางูกัน นี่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 โอ้โหแทบจะมองไม่เห็นลูกตาเป็นไรวะเนี่ย เม้งนี่นะครับผม มา ขี่งูไปหาไอ้ raptor เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ผมจะทำการ save ไปก่อนครับเพื่อเอาไว้เก็บเป็นถ่ายรูปนะครับผม อ่า จะได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเข้าไปใหม่ ศึกนี้มันแน่นอน กี่นาทีแล้วโอ้เก้านาทีพอดีเลย ก็เกมก็จะนานนิดหนึ่งครับได้ข่าวว่า ARK นะครับผมใน พี ซี PS5 Xbox นะครับผมมันก็จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน Remaster นะครับผมซึ่งตอนแรกมันจะขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ไปมานะครับผมผู้พัฒนามันก็เปลี่ยนซะงั้นผมมันจะขายเป็น สองพันซะงั้นพร้อมกับ ดี แอล ซี นะครับผม อะไรของมันวะนะครับ โอเคครับมาแล้วนะครับผม นี่ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย นะครับโดยการสั่งให้งูนะครับ มาลุยกับไอ้ raptor ตัวนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับผม มาแล้ว เจองูหน่อยนะครับผม เฮ้ย alpha raptor ครับเจอกับงูนะฮะ ค่าสแลกเอ้ยค่า stack เอาไม่เท่ากันนะครับผมเพราะว่าไอ้งูผมไม่ไหวแน่นอน อืม ไปกันเลย เฮ้ย เอาไงวะเอาไงวะ <laughs> รู้สึกไอ้งูมันจะเสียเปรียบนะครับมันตีไม่ไหวเหมือน raptor ไง raptor เป็นเตียวเตียว โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยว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  โอ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้นี่มาไงเนี่ยไอ้ดิโลเออ เอออย่ามาใกล้เว้ยจะดูงูเขาตีกัน แล้วมันชาติไหนมันจะตายวะเออหนีไปเลย เฮ้ยจังหวะนี้นะครับผม ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับสับไอ้งู อืม รู้สึกว่าตอนนี้เลือดของสองฝั่งยังไม่ลดเลยนะครับผม damage ไม่พอหรือเปล่านะครับสำหรับการอัพมาห้าครั้งแล้วก็เลือดมันก็เยอะด้วยนะครับ อืม เอาไงวะเอาไงวะ เอาไงวะ เฮ้ยเฮ้ยค้างค้างนะครับโอ้ยงูกูตายนะครับผมแม่งเอ้ยดูดู <laughs> สั่นเลยนะครับงูผมสั่นเลยโอ้โหนะครับงูสู้ raptor ไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นอัลฟาด้วยแหละนะครับผมมันก็เลยโหดมาก อ้าวเฮ้ยอยากบวกกับไอ้น้องได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้เองกับมานี่เลยนะครับผมนี่เทแม่งเลยแป๊บหนึ่งกดสูตร โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ยังไม่ได้อัพให้มึงเลย สองสามสี่ห้า กาบีดมา สามสี่ห้าโอเค ไปมึงไปสู้กับไอ้ raptor เลยไป ไอ้ตัวเล็ก เอามาเลย เอาเอามาดิ เนี่ย เอาดิเฮ้ยโอ้โหไม่ตีเหรอใจไม่สู้เหรอไอ้น้อง อ๋อ <laughs> น้ำหนักเต็มนะผมไปกัดศพงูเมื่อกี้ครับเนื้อเต็มตัวมันเลย โอ้โหก็ว่าอยู่มันเดินไม่ได้ เอาเลย เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับ เขากำลัง เดินครับผมเขากำลังเดินอ้อมนะครับอัลฟาแรปเตอร์ <laughs> มึงวิ่งหนีเหรอเฮ้ยเอาแล้วผมดิโลจังหวะนี้นะครับเขาวิ่งมาตั้งหลักเฉยๆนะครับผม นี่จังหวะนี้เขากำลังเข้าไปแล้ว หุย ไอ้นี่ก็อืมเทแม่งเลย มึงจะเอายังไงวะเนี่ยมึงเดินอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย เอาแล้วครับเขาพ่นพิษใส่แล้วนะครับผม <laughs> ทำไมแรปเตอร์ไม่สวนวะ เออเออ ไอโหดไอโหดดีโลโหดครับพ่นพิษนี้โอ้โห ทำให้แรปเตอร์ครับมองไม่เห็นนะครับผม เรียบร้อยผมแรปเตอร์ตายนะครับผมแม่แรปเตอร์กระโปกตัวเล็กนี่นะครับตายครับผม <laughs> เฮ้ยมาเด็กเรานี่ไอ ไอ้นี่ไอ้นี่ มานี่เลยอัพค่าพลังให้มึงก่อน หนึ่ง เออไม่รู้อัพไปเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะสู้ไอ้แรปเตอร์ไม่ได้หรอกนะครับ อืม ไอ้แรปเตอร์มันโหดเกิน ลุย เฮ้ย คุยเลย คุยเลยคุยเลยนี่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 ไปเลย โอ้ยพลาซอติดบั๊กนะพลาเซอร์ เออช่างแม่งแล้วไม่เล่นเลยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นตัวอื่นก่อนดีกว่า แถวนี้มันมีอะไรวะเนี่ย ป่าโกงกางนะครับผม อืม เดี๋ยวเราไปเล่นกระปูดีกว่านะครับ ผมได้จับกระปูไว้แถวๆนี้แหละนะครับ เดี๋ยวดูก่อนผมก็หลง map อยู่นะครับผม โอ้โห มีการโหลดไม่ทัน โอ้ยนกยักษ์ เห็นนกยักษ์ก็ tame สิครับ tame ได้เปล่า โอเคเรียบร้อย เป็นเด็กกระโปรงผมแล้ว มาอัพค่าพลังให้เลย อืม ยังไม่มีเลือดนะครับ โอเค เรียบร้อย อืม ผมจับกระปูไว้ตรงไหนก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห เฮ้ย อันนี้มันซากไทรเซราทอปนะครับ แล้วก็ ไอ้นี่เป็นบอนโต้แน่นอนนะครับผม มีไทรเซราทอปสองตัวนะครับ แล้วก็บอนโต้ตัวหนึ่ง ส่วนอันนี้คืออะไร ตัวอะไรเนี่ยนะครับ เหมือนสไปโนอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนทีเล็ก แต่ผมดูไม่รู้ว่าไม่ อ๋อ ทีเล็กนะครับผมนี่ เห็นหน้ากระโหลกมาแล้วนะครับ เป็นทีเล็กแล้วก็มีเห็ดตรงเนี้ย กินเห็ด โอ้โห เห็ดลอยฟ้า <laughs> เห็ดลอยอากาศ ตอนนี้มีตัวอะไรเนี่ย อ๋อ กระปูผมอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ขอบินดูก่อน กระปู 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 น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค เจอแล้วนะครับผม นี่กระปูเรานะครับ เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผม ผมจะเล่นสีแดงแล้วกัน กระปูมากระปูมา นี่ let's go เฮ้ย นี่นะครับผม เป็นไงล่ะ เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ด้วยนะครับผม เนื้ออย่างเยอะจะบอกให้ ไม่รู้มันจะกินกูหรือกูจะกินมันนะครับ ข้างหน้ามี raptor สีแดงๆอยู่ด้วย raptor เทค เอาล่ะ จังหวะนี้เราต้องอัพค่าพลังให้มันแล้ว เลือดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า stamina ไป damage ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม โอเค speed ไปด้วย ร้อยยี่สิบ มา raptor ตัวนี้เราจะไปจับกันนะครับ แล้วก็เอามาสู้กันกับกระปูผม มานี่เลยน้อง raptor เทคสีแดงโคตรสวย เรียบร้อยนะครับ เป็นเด็กกระโปรงผมอีกเช่นเคยตัวนี้ โอ้โห ดู texture นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ สำหรับ raptor เทคตัวนี้นะครับผม โอเค อัพ stat ให้มันเลย เฮ้ย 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 ให้นั่นแหละ ให้มันได้อย่างนั้นสิ ได้เนื้อมาฟรีด้วย อัพไปเลยเลือดนะครับ โอเค speed ได้แล้วครับ ร้อยยี่สิบ damage ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แล้วก็ stamina ไปหนึ่ง เลือด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอเค เลือดเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ unclaim มันเลย กดยังไงวะ กดผิด เอ่อ อันไหนวะ เอาไม่ใช่ อ๋อ ตัวไหนดี สามเหลี่ยมนะครับ ผมลืม เล่นมือถือเยอะเกินนะครับ โอเค unclaim ไปเลย แล้วก็ส่วนกระปูก็พร้อมแล้วนะครับ ให้มันมาบวกกันเลยแล้วกัน นี่กระปูนะครับผมจังหวะนี้เจอกับ raptor เทคนะครับผม เออกระปูมันคีบได้ด้วยครับ จะบอกให้ โอ้โห สู้กันดูเดือดมากเรียบร้อยผม raptor โดนคีบเข้าไปอยู่ใน โอ้โห นี่วิ่งง่ามกระปูหนีบง่ามกระปูหนีบ <laughs> มันคีบแล้วก็มันก็ทุบเอาเลยนะ อุ้ยแหลก โอ้โห raptor ผมเป็นฝ่ายเสียชีวิตนะครับผมนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหนีกูทำไมล่ะ อ๋อ ผมติด bug กระดองมัน อืม นี่กระปูโหดกระปูโหด เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ดูนะครับ ชมภาพสวยๆนะครับของ map คริสตัลนะครับผม แบบนี้ก็จะรวมหลายๆ map เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ อืม มา ต่อมาเป็นบอนโต้แล้วกัน เฮ้ย บอนโต้หรือเต่าดีวะ โอเค เอาบอนโต้แล้วกันนะครับ หรือมันจะสู้ได้เหรอ มัน speed ช้าด้วย เดี๋ยวผมขอเอาเป็นเต่าแล้วกัน มา อันนี้เลยไอ้เต่า เต่าก็ต้องเก็บไฟเบอร์ เก็บไอ้นี่ให้มันกินนะครับผม เก็บเบอร์รี่ โอเค เอาเบอร์รี่ยัดเข้าไป แล้วก็อัพค่าพลังให้มันเลย damage ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ stamina ไป เลือดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม เฮ้ย damage ต้องห้าดีนะครับ เราอัพให้สี่ทำไม นี่นะครับผม โอเค เต็มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาเต่ามาใกล้ๆก่อน <laughs> เดินโคตรช้า เฮ้ย แถวนี้มีไอ้นี่ด้วยนี่ ดอกไม้สวยมาก อุ้ย ดอกไม้สวยมาก ก็เก็บได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเอ่ย อ๋อ ได้เป็นเบอร์รี่ธรรมดานะครับ เออ มา ไอ้เต่า เดี๋ยวมึงโดนกู unclaim อืม setting อยู่ไหนวะ unclaim ได้ไหมเนี่ย เต่า unclaim ไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง option นะครับ unclaim กูนึกว่าจะ unclaim ไม่ได้ โอ้โห เลเวลสองร้อยเลยนะ เรียบร้อยนะครับผม มา let's go ไอ้กระปูมาแล้วนะครับ เดี๋ยวออกจากไอ้บอนโต้นิดหน่อย แม่งเดินแรง เอ้า เฮ้ย บอนโต้โดนลูกหลงนะครับ โอ้โห ของตองสองตัวนี้สู้กันนะครับผม ดูเหมือนไอ้กระปูจะคีบ ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ คีบเต่าไม่ได้นะครับ เฮ้ย โหด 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 ตีแล้ว ตีแล้ว <laughs> รู้สึกว่าถ้าตัวเวลเยอะตายเนี่ยมันจะค้างนะ <laughs> มันจะกระตุก เดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตกันนะครับ เดี๋ยวเป็นเวอร์ชัน remaster เนี่ยครับจะใช้ Unreal Engine ห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพมันจะสวยกว่านี้ไหม เออ หรือว่าภาพจะแย่กว่านี้นะครับ แต่ที่จริงผมก็ชอบแบบนี้นะครับ เอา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 อุ้ย เป็นกลางคืนเฉยเลย โอ้โห เออ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ดูเหมือนว่าเต่าจะเลือดออกแล้วใช่ไหม โอ้โห กระปูก็ไหวเปล่า ไหวเปล่า <laughs> เต่าเลือดออกแล้วนะครับผม เฮ้ย แต่มันฮิวไวเกินนะครับ มันฮิวกันไวเกิน ชาตินี้จะตายไหมเนี่ยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวครับของมารอได้ไหมเนี่ย ครับไฟมานะครับ คบเพลิง ไหนเอ่ย นี่นี่นี่คบเพลิงอยู่นี่ โอเค เราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์นะครับ อันนี้ เอาไป นี่ จุดไฟเป็นอย่างนี้เลย เต่าเลือดออกแล้วนะครับ เต็มขาเลยนะครับผม ดูเหมือนว่าเราจะได้กินซอยจุเต่ากันแล้วนะครับ ไม่ก็กระปูยักษ์นะครับผม เออเออ เต่ามันเลือดเยอะ มันถึกด้วย มีกระดองนะฮะ <laughs> แมงมุม อุ้ยอุ้ยแหลกเรียบร้อยผม โอ้ย เต่าชักบ้าเลยนะครับผม มันหนีหายไปเลย <laughs> สุดยอด สุดยอด กระปูยืนหนึ่งนะครับผมนะ แม่ เสียใจด้วยที่ไอ้งูตายไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันครับผม เดี๋ยวถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับแมปคริสตัลในวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป ARK Mobile กันนะครับผม ซึ่งผมก็ฟาร์มวิวไปแล้วนะ โอเคครับผม บ๊ายบายครับ อ้าว เดินมาชนหินเหรอ <laughs> กระปู speed อัพกระปู speed มาก่อน มาอยากลองกระปูมันกระโดดได้ด้วยนะ กด X นะครับ นี่สปูกระปีดกระปูกระปีดกระปูกระปีด เอ้ย speed หนึ่งพัน ไปกระปูอย่ารอช้า เย็ดเค โคตรไวนะครับ กด X เพื่อกระโดด โอ้โห กระโดดโคตรช้าเลย นี่มันกระโดดในน้ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกระโดดลงเหวกันเลย yeah ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย โอ้โห สไปเดอร์แมนนะครับ ระดับตึงนะครับ โคตรโหด ไปแล้ว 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 เฮ้ย กดยังไงวะเนี่ย อ๋อ <laughs>